วันนี้เนี่ยคุณแม่นะคะจะมาอัปเดตสกินแคร์ที่ใช้ในการรักษาสิวนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าคนที่ตั้งครรภ์นะคะ หรือมิวเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างต้องเลือกผลิตภัณฑ์ในการที่จะแบบเอามาลงหน้าจริงๆอ่ะเพราะอย่างที่รู้กันค่ะว่ามิวเนี่ยเคยหน้าพังมาหนักมาก ไม่เชื่อกลับไปดูคลิปนี้เลยค่ะ เมื่อปีที่แล้วเนาะก็เห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าหน้าเนี่ยมันพังหนักมากจริงๆ คืออันนั้นอ่ะเมื่อตอนปีที่แล้วเนาะแล้วหลังจากที่ไปเที่ยวมาเนี่ยก็มีน้องนะคะ ตั้งครรภ์มิวก็บังเอิญค่ะไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่อยากจะบอกนะว่ารีวิวเขาเยอะมากการันตีเยอะมากเพราะเห็นผลแล้วก็บล็อกเกอร์คือแบบใช้กันเยอะจริงๆแล้วที่สำคัญค่ะเขามีหลายสูตรเนาะก็คือตัวนี้เลยค่ะ Skinsista นะคะ Skinsista เนี่ยคุณมิวนะคะ ใช้เป็นเซตรักษาสิวเลยค่ะ คือจะบอกว่า I love love จริงๆนะคะอ่ะคุณมิวจะมาอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ ว่าคุณมิวเนี่ยเริ่มใช้ตัวไหนอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ V Acne Clear นะคะ Cleansing นะคะ ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกนะคะ เป็นเจลล้างหน้าสุดอ่อนโยน เหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็คนที่มีปัญหาสิวโดยเฉพาะค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก ลดการอักเสบของผิวและสิวอักเสบสิวอุดตันต่างๆ ช่วยยับยั้งแบคทีเรียนะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นสูตรเจลค่ะ เป็นเนื้อเจลนะจ๊ะ เอ่อทำความสะอาดคือแบบมิบอกเลยว่าหน้าเนี่ยรู้สึกเลยค่ะว่ามันสะอาดขึ้นจริงๆ แต่มันจะไม่เอียดเอียดอ่ะจากจะบอกนะคะสำหรับใครที่เป็นสิวอย่าเลือกใช้เจลล้างหน้านะคะ ที่รู้สึกว่าใช้แล้วมันเอียดเอียดเอียดอย่างเงี้ยคือจะยิ่งทำให้หน้าแห้ง พอหน้าแห้งเสร็จปุ๊บหลายๆคนเข้าใจผิดนะคะว่าพอหน้าเอียดเอียดเนี่ยสิวมันจะไม่ขึ้นบอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ พอหน้ามันเอียดเนี่ยร่างกายนะคะ จะยิ่งผลิตน้ำมันออกมานะคะ ยิ่งผลิตน้ำมันออกมาและทำให้เป็นสิวมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นคุณมิวแนะนำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราใช้เจลล้างหน้าตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วนะคะ คุณมิวก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะนะคะ ตัวนี้คือ V Acne Clear Booster นะคะ ตัวนี้จะช่วยดูแลนะคะ ครบวงจรเลยค่ะ ในเรื่องของการลดสิวอักเสบ สิวผด สิวสเตียรอยด์นะคะ ยับยั้งการเกิดสิวต่างๆนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยไม่เกิดสิวที่เกิดใหม่นะคะ และที่สำคัญค่ะ เนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเจลนะคะ บางเบา แล้วก็ยังมีเม็ดบีดค่ะ ที่เป็นตัววิตามินที่อยู่ข้างในนะคะ จะช่วยดูแลการรักษาสิวได้ดีมาก แต่อย่างที่บอกค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม พาราเบนต่างๆ ไม่มีนะคะ กลิ่นของมันเลยเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบเหมือนอารมณ์เหมือนยารักษาสิวอะเนาะ เออ แต่ว่าคุณไม่บอกเลยค่ะว่าดี หลังจากที่เรานะคะทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จแล้ว ใช้ booster แล้วนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะก็คือตัวนี้เลยค่ะ V Acne Facial Cream นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยปลอบประโลมผิวค่ะ และยังช่วยลดรอยแดงรอยดำจากสิวได้อีกด้วยค่ะ บอกเลยค่ะสาวๆค่ะ ถ้าใครได้เห็น before after ของคุณมิวนะคะ จะตกใจเห็นไหมคะ หน้าสดคือนั่นคือหน้าสดนะคะ และอย่างที่บอกค่ะตอนนี้ เวลาเราหน้าหายเป็นสิวแต่งหน้ายังไงก็ออกมาสวยออกมาดูดีค่ะ ครูมิวนะคะจะใช้เช้าและเย็นนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ เขาการันตีมาด้วยนะคะว่าเห็นผลภายใน ยี่สิบแปด วันอย่างที่บอกค่ะ ใครใช้ก็เห็นผลนะคะ เราสามารถเลือกให้เหมาะสมตามสภาพผิวหน้าของเราได้เลยนะคะ เพราะว่า Skinsista ค่ะ เขามีหลายสูตรให้เลือก รักษาสิวรอยดำหน้าใสนู่นนี่นั่นคือเยอะมากนะคะ เลือกตามความเหมาะสมนะคะ แต่คุณวิวนะคะ นี่ค่ะ ต้องเซตนี้เลยนะคะ นี่สำหรับแม่ๆนะคะ หรือสาวๆท่านไหนที่มีปัญหาสิวอยู่ตอนนี้นะคะ คุณมิวนะคะ ก็แนะนำเซตนี้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ปราศจากพาราเบนปราศจากน้ำหอม แอลกอฮอล์ต่างๆ และก็สารเคมีค่ะใช้ได้นะคะ เพราะคุณมิวผ่านมาแล้วค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจและอยากหาซื้อหาตามกันนะคะ คุณมิวแนะนำค่ะ มีจำหน่ายที่วัตสัน Shopee Lazada ก็มีค่ะ หรือน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะลองทดลองใช้ก่อนเนี่ย ก็หาซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ เขาจะเป็นซองนะคะ จะเป็น two in one ระหว่างตัว booster นะคะ กับตัวครีมนะคะ เป็น two in one เนาะ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ทุกสาขาเลยค่ะ อยากหน้าใสแบบแม่อย่างนี้อย่าลืมไปตามกันนะคะ ดูชัดๆค่ะ คุณแม่นำเสนอเลยนะคะ